ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ไขข้อสงสัยเหตุใดเกจิบางท่านละสังขารแล้วร่างถึงไม่เน่าเปื่อย เรื่องนี้หลวงปู่ดู่มีคำตอบ เรื่องตายแล้วไม่เน่า ข้าพเจ้าเคยไปที่วัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อไปนมัสการศพของหลวงพ่อถิต ปรากฏว่าร่างกายไม่เน่าเปื่อย มีเล็บและเกศางอกออกมา เป็นที่อัศจรรย์ใจและเกิดความสงสัย เมื่อมีโอกาสได้กราบเรียนหลวงปู่ดู หลวงปู่ท่านอธิบายว่า ผู้ที่ตายแล้วไม่เน่ามีสามประเภท คือ หนึ่ง ผู้ที่กินว่าน สอง ผู้ที่มีคาถาอาคมเสกข้าวกินประจำ สาม พระอรหันต์อธิษฐานทิ้งร่างไว้ ให้คนสักการะกราบไหว้ ตัวอย่างเช่น หลวงพ่อหน่งวัดคลองมะดัน จังหวัดสุพรรณบุรี ข้าพเจ้าเกิดความไม่แน่ใจ เพราะเราไม่สามารถตัดสินได้ว่า องค์ไหนเป็นพระอรหันต์ หลวงปู่บอกว่าเราต้องดูปฏิปทาหรือราศี พวกที่กินว่านหรือมีคาถานั้น จะไม่มีราศีผิวพรรณสดใส ข้าพเจ้าจึงได้ปรารภกับหลวงปู่ว่าโดยกล่าวอ้างถึงในสมัยก่อนหลวงปู่มีผิวพรรณที่ค่อนข้างดำ แต่ในปัจจุบันหลวงปู่มีราศีสดใสสวยงาม แม้แต่หลวงปู่บุดาเมื่อก่อนเขาว่าท่านผิวดำเหมือนกัน หลวงปู่ตอบว่าไม่ต้องสงสัย กระดูกท่านยังฟอกเป็นพระธาตุได้ ผิวพรรณทำไมจะฟอกไม่ได้ เคยมีผู้มีบุญท่านหนึ่งมากราบนมัสการหลวงปู่ เมื่อท่านผู้นั้นกลับไปแล้ว หลวงปู่ถามว่า แกว่าข้ากับเขาราศีใครดีกว่ากัน ข้าพเจ้าเลยตอบว่า ว่ากันตามตรง หลวงปู่ราศีดีกว่าครับ หลวงปู่ยิ้มก่อนจะพูดว่า นั่นคือราศีทางโลก สู้ราศีทางธรรมไม่ได้ หลังจากข้าพเจ้าได้สัมภาษณ์ปริญญาโทเรียบร้อยแล้ว ได้กลับมานมัสการหลวงปู่ พร้อมกับรายงานผล เนื่องจากก่อนจะไปสอบ ข้าพเจ้าได้ขอบารมีให้หลวงปู่ช่วยเหลือ ท่านพยักหน้ารับ ซึ่งในวันนั้น หลวงปู่มีอารมณ์แจ่มใสมาก ท่านพูดว่า ขออธิษฐาน บารมีพระ แผ่กุศลไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาของแกนั่นแหละ เอาบุญให้เขาเพื่อขอความช่วยเหลือจากเขา สามคนข้ารู้ชื่อ แต่อีกคนไม่รู้ เลยขอให้สามคน อีกคนคอยนั่งฟัง ซึ่งเป็นจริงที่หลวงปู่พูดไว้ ข้าพเจ้ายังได้สนทนาธรรมจนถึงเรื่องคาถามหาจักรพรรดิ หลวงปู่เป็นผู้แต่งคาถาบูชา หรือคาถามหาจักรพรรดิใช่ไหมครับ หลวงปู่ตอบว่า สำเภาเขาสร้างพระพุทธรูป อยากได้คาถาบูชาพระ ก็เลยมานึกเอาเอง มันจะผิดอยู่หน่อยตรงคำบูชาที่มี นะโมพุทธายะ แล้วก็ยะถาพุทโมนะ หรือแกว่าไง ข้าพเจ้า ปกติการตั้งองค์พระ โบราณเขาใช้กันว่า นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ดังนั้นการที่หลวงปู่กล่าวเช่นนี้ ต้องการให้บูชาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าปางมหาจักรพรรดิใช่ไหมครับ หลวงปู่พยักหน้ารับ พร้อมทั้งกล่าวว่า คาถาบทนี้เป็นของดี มันท่องไว้ทุกวัน ปกติเขาไม่ให้กันหรอก เพราะเขากลัวลูกศิษย์จะดีกว่าอาจารย์ แต่ข้าไม่เคยกลัวและไม่ปิดบัง ท่องให้ดีนะ อีกหน่อยจะรวย เพราะมีการกล่าวถึงพระศิวลี ผู้เลิศทางราบไว้ด้วย อาบน้ำอาบท่า อาบไปเสกไปก็ได้ กินข้าวก็ได้ ดีทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้ามาบอกพวกแก ข้าทดลองมานานแล้วทั้งนั้น เมื่อดีแล้วจึงมาบอก ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธา และการหมั่นฝึกฝนปฏิบัติ คนเราอยู่ดีๆ จะให้รวยได้อย่างไร ต้องปฏิบัติให้ดีเสียก่อน ดูอย่างข้า เมื่อก่อนต้องไปยืมเงินเขา มาซื้อธูปเทียน ใบชามาเลี้ยงแขก เดี๋ยวนี้ของกินของใช้ มีให้เกลื่อนกลาดไป เรามาพบไม้งามเมื่อขวานบิน แกว่าจริงไหม ของดีของอร่อย ก็กินไม่ได้ ฟันไม่มี หลวงปู่หัวเราะแล้วเสริมอีกว่า คนเราต้องทำให้ดี เมื่อดีแล้วจึงรวย แล้วจะไม่ได้ซวย พระดีจะต้องหมดอยาก ถ้ายังอยากอยู่ก็ไม่ใช่พระดี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่